สำหรับวิธีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะคำถามมีอยู่ว่าแก้วใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์เป็นเวลาห้าส่วนหกชั่วโมงและใช้เวลาทำการบ้านวิชาภาษาอังกฤษอีกสามส่วนห้าชั่วโมงคำถามนะคะแก้วใช้เวลาทำการบ้านทั้งสองวิชากี่ชั่วโมงนะคะอ่ะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าแก้วใช้เวลาทำการบ้านทั้งสองวิชากี่ชั่วโมงนะคะแล้วทีเนี้ยสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะโจทย์กำหนดให้บ้างก็คือข้อความที่เหลือในนี้นะคะก็คือแก้วใช้เวลาทำการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ห้าส่วนหกชั่วโมงและทำการบ้านภาษาอังกฤษอีกสามส่วนห้าชั่วโมงนะคะเราจะหาคำตอบได้อย่างไรเพราะเหตุใดนะคะเราก็บอกไปเลยว่าถ้าเขาถามว่าทั้งสองวิชาเนี่ยทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะก็คือนำมาบวกกันนะคะเราอาจจะตอบง่ายๆว่านำมาบวกกันแต่ทีเนี้ยเขาถามอีกว่าเพราะเหตุใดเราก็ต้องบอกนะคะว่าเพราะเวลาทำการบ้านเวลาทำการบ้านเนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้นนะคะเพราะเวลาทำการบ้านทั้งสองวิชาทั้งสองวิชาเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่นำเอาเวลาเศษห้าส่วนหกกับเศษสามส่วนห้ามาบวกกันนะคะคราวนี้เราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะเราก็เขียนว่าเศษห้าส่วนหกบวกเศษสามส่วนห้ามีค่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะคราวนี้ได้คำตอบเท่าใดนะคะเราก็ไปคิดในกระดาษทดนะคะเมื่อกี้ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือเศษห้าส่วนหกบวกเศษสามส่วนห้าใช่ไหมคะคราวนี้ตัวส่วนมันไม่เท่ากันนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะคะโดยให้ฝั่งนี้เป็นกระดาษทดนะคะหาพหุคูณของหกและห้านะคะใช้เครื่องหมายลูกศรแล้วกันนะคะหาพหุคูณของหกและห้าว่าหกเนี่ยเราก็ท่องสูตรคูณไปนะคะก็คืออ่ะหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบแล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะคราวนี้มาลองดูแม่ห้าบ้างนะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้าเราจะหาจนกว่าจะเจอเลขซ้ำนะคะห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบเราเจอตัวเลขที่ซ้ำกันตัวแรกแล้วนะคะก็คือสามสิบคราวนี้เราก็จะมาทำส่วนหกกับส่วนห้าให้กลายเป็นเลขสามสิบนะคะ โดยวิธีการคูณนะคะ ก็จับเศษห้าส่วนหกคูณอะไรถึงได้สามสิบนะคะ บวกกับเศษสามส่วนห้าคูณอะไรถึงตัวส่วนจะเป็นสามสิบนะคะ เราจะทำส่วนเท่ากันก่อนเพื่อที่เราจะสามารถบวกกันได้นะคะ อ่ะ หกคูณอะไรนะคะ ได้สามสิบ อ่ะ หกก็คูณห้านะคะ ก็คูณห้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ ส่วนห้าก็คูณหกนะคะ คูณทั้งเศษและส่วน จากนั้นก็ใส่วงเล็บแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดการคูณกันให้เรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะ หก อ่ะ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า หกคูณห้าเป็นสามสิบนะคะ จากนั้นบวกด้วยสามคูณหกเป็นสิบแปด ห้าคูณหกเป็นสามสิบนะคะ บวกกันให้เรียบร้อยนะคะ ห้าบวกแปดนะคะ เป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะคะ ก็จะได้เศษสี่สิบสามส่วนด้วยสามสิบนะคะ อ่ะ เศษสี่สิบสามส่วนด้วยสามสิบ คราวนี้เป็นเศษเกิน เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ อ่ะ สามสิบ หนึ่งเป็นสามสิบ เศษก็คือเศษสิบสามนะคะ ส่วนด้วยสามสิบเท่าเดิมนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ อ่า อ่า คนนี้เขาจะมีเวลาทำการบ้านรวมทั้งหมดหนึ่งชั่วโมง กับอีกเศษสิบสามส่วนสามสิบ ชั่วโมงนะคะ อ่ะ เราก็เอาคำตอบนี้ลงไปตอบนะคะ ก็คือจำนวนหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบนะคะ อ่ะ คำตอบก็คือจำนวนหนึ่ง อ่ะ จำนวนหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบ สรุปคำตอบก็สรุปเลยว่า อ่า แก้วใช้เวลาทำการบ้านทั้งสองวิชา อ่ะ แก้วใช้เวลาทำการบ้านทั้งสองวิชา ก็คือหนึ่งชั่วโมงกับอีก ก็อ่านว่าจำนวนหนึ่งเศษสิบสามส่วนสามสิบหน่วยก็เป็นชั่วโมงแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการบวก อ่ะ เป็นโจทย์ปัญหาการบวกที่ของเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ